สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูที่ไม่ยุ่งยากนะคะ แต่ใช้เวลาสักนิดนึงค่ะ ก็คือต้มซุปเนื้อค่ะ เอ้ย ฉันไม่ชอบทานเนื้อ แล้วป้าเอาเนื้อมาเป็นเมนูได้ยังไง อันเนี้ยเมนูซุปเนื้อเนี่ยนะคะ เราเนี่ยนะคะสามารถนะคะใช้ไก่หรือหมูนะคะ เป็นการทดแทนเนื้อก็ได้ค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากและวัตถุดิบก็ไม่เยอะด้วยนะคะ เป็นเมนูที่ชอบรับประทานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ และในอนาคตเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องเลิกคบกันกับเนื้อนะคะ เราก็อาจจะใช้เนื้อส่วนอื่นๆนะคะ มาทำรับประทาน แต่วันนี้ยังไงก็ต้องกินเนื้อให้ได้ค่ะ ไปติดตามดูนะคะ ว่าเมนูนะคะ เมนูซุปเนื้อของเราเนี่ยนะคะ มีวิธีการอย่างไรอ้ออันเนี้ยนะคะ เป็นซุปสูตรคุณย่าอะคุณย่าไม่ใช่สูตรแบบเคล็ดลับอะไรหรอกค่ะ แต่เพียงแต่ว่าของเราเนี่ยนะคะ ส่วนซุปของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนซุปที่เขาขายทั่วไป ลองไปดูกันซิว่าวัตถุดิบอะไร ที่เราเนี่ยไม่ได้ใส่ลงไปในซุปเนื้อของเราวันนี้ แต่ก็อร่อยไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ไปรับชมกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมวิธีการทำซุปเนื้อนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับพลังงานนะคะที่ร่างกายได้รับทั้งหมดก็คือ หกร้อยเก้าสิบหก กิโลแคลอรี่ค่ะ ซึ่งร่างกายของแต่ละคนนะคะ ต้องการพลังงานที่แตกต่างกันยังไงก็ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับร่างกายกันด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมหลักของเราก็คือเนื้อติดมันค่ะ น้ำเปล่า เกลือ รากผักชี พริกไทยเม็ด หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ลำดับแรกเราก็ต้มน้ำซุปก่อนค่ะ ใส่รากผักชีลงไป เติมพริกไทยเม็ดลงไปเล็กน้อย เติมเกลือลงไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มหรี่ไฟเลยนะคะ แล้วค่อยๆค่อยๆเร่งไฟค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่มะเขือเทศเคี่ยวลงไปพร้อมกับเนื้อเลยนะคะ เพื่อจะได้ความหวานของมะเขือเทศแล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ และสิ่งสำคัญที่จะทำให้ซุปของเราเนี่ยนะคะ น้ำใสกิ๊กเลยค่ะ อย่างกับตาตั๊กแตนเลยนะคะ ก็คือต้องช้อนฟองออกค่ะ ฟองเมื่อคือไขมันจากสัตว์เนี่ยแหละค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เราก็สับเนี่ยเนื้อของเราเนี่ยประมาณสักสองชั่วโมงค่ะ เนื้อเราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปตักเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ การปรุงรสของเรานะคะ ก็มีพริก น้ำปลา แล้วก็มะนาวนะคะ เราก็ไม่ได้เคร่งครัดนะคะ ว่าคุณจะชอบรสไหน บางคนอาจจะชอบรสเปรี้ยวนำ บางคนอาจจะชอบเผ็ดนำ หรือบางคนก็ชอบเค็มนำก็สุดแท้แต่ความชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรงนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ